100%ค่ะ เรียกว่า 100%เลย เห็นภาพว่าสวยแล้วของจริงสวยหนักมาก <laughs> คือเรียกว่าใครมาบ้านก็ เฮ้ย สวย แค่นั้นละค่ะ happy แล้ว <laughs> ว่าเรียกว่าตอบสนองความต้องการ เรามีสมาชิกกี่คนบ้านหลังนี้จะต้องเพียงพอ เนื่องจากว่าโบไปดูบ้าน high-end ของแบรนด์ดังๆทั้งหลายมาหมดแล้ว ให้เขาใหญ่แค่ไหนคุณก็ไม่ตอบโจทย์ดิฉันค่ะ ดิฉันต้องการ walk in closet แบบแทบจะทั้งฟลอร์ดิฉันก็ได้ อะไรก็ตามที่มัน custom made มันก็ดีกว่าเนาะ เริ่มจากเราไปเดินงานบ้านและสวนนะคะ แล้วก็ได้ไปพบ ARRAY ซึ่งโดดเด่นมากในเรื่องของดีไซน์ เราเดินเดินทุกตรอกทุกซอกทุกมุมในงานแล้วก็ survey มาหมดแล้วว่าบริษัทใหญ่เนี่ยแบรนด์ที่แบบติดตลาดทั้งหลาย แต่ไปดูแล้วมันไม่ตอบโจทย์อะคือบ้านมัน mass เกินไป เราไม่ต้องการเพราะบ้านมัน mass แล้วความ professional คนที่ให้ข้อมูลเนี่ย มันไม่เหมือนกัน พอไป ARRAY ปุ๊บบังเอิญว่าเจอสถาปนิกคุยกันแล้วลงตัว มันมีการ flexible มีการยืดหยุ่นรู้ว่าเราต้องการแบบนี้ทุกอย่างได้หมด มันไม่มีคำว่าไม่ได้อะมันเลย โอเค อันนี้แหละ ตัดสินใจตรงนี้ หลักๆเลยในช่วงระหว่างการก่อสร้างหรือแม้กระทั่ง interior เนี่ยโบเนี่ยค่อนข้างที่ละเอียด แทบว่าจะมาดูวันเว้นวันเลยก็ว่าได้นะคะ แต่เราชอบเรื่องของทีมงาน ทีมงานที่แก้ไขปัญหาได้ทันเวลา มันมีบางอย่างที่เราอาจจะต้องการการเปลี่ยนแปลงกะทันหัน ทีมนี้ไม่เคยบอกเลยว่าไม่ได้ครับ ไม่มีคำนี้นะโบอยากได้อะไรเหมือนสั่งได้และทำได้อย่างรวดเร็วด้วย และมืออาชีพด้วย เราเห็นแล้วว่ามีผู้คุมงานที่ดี เวลามีปัญหาอะไรเขาแทบจะบอกเราก่อนที่เราจะเห็นด้วยซ้ำทำให้เราสบายใจเขาบอกเอ้ยพี่อันนี้ติดขัดตรงนี้เดี๋ยวผมดำเนินการแบบนี้แบบนี้ให้ หลังจากนั้นก็มาดูอย่างเดียวรอเขารายงานเลยค่ะ จะบอกว่าสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือส่วนของ interior เลยนะในบ้านหลังนี้ เรื่องของแบบเนี่ยโอเค ชอบเพราะว่าออกมาก็เป็นเขาเรียกว่า custom made นะคือเราต้องการแบบนี้อยู่แล้ว แต่ในเรื่องของ interior เนี่ยมัน เกินสิ่งที่เราคาดหวังไว้ interior ทีมนี้เก่งมากค่ะ ต้อง ยกยอดความดีให้เลย เนื่องจากว่าโบมีdetail ไปให้น้อย อะไรที่เขาสเปคมาให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย ไว้วางใจได้มากๆ ภาพยังไงออกมาสวยกว่าภาพค่ะ แต่ตอบโจทย์ออกมาได้ปึ้งปึ้งปึ้ง คือเรียกว่าครบค่ะ ไม่มีที่ติเลย จริงๆ แล้วโบบอกเพื่อนฝูงและคนใกล้ชิดทั้งหมดแทบจะทุกคนเลยนะคะ คนที่เคยมาบ้านโบหรือแม้ก็กระทั่งเห็นโบลงเฟซว่าเฮ้ยบ้านปกติไม่ค่อย show off แต่บ้านหลังเนี้ย <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่าโชว์บ่อยมากในเฟซตัวเองนะคะ แล้วเพื่อนเพื่อนเห็นใครเห็นก็จะแบบเฮ้ยสร้างบ้านที่ไหน พอบอกราคามันดูสูงเปล่าอะไรเงี้ยบอกไม่สูงเกินราคา แล้วอยากจะแนะนำคนอื่นๆด้วยว่า ARRAY เนี่ยค่ะเป็นทางเลือกที่ดีมาก งานนี้โบไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีโฆษณานะแต่คือแบบว่าด้วยใจล้วนๆเขาจริงใจมากค่ะทีมนี้ บ้านอยู่ไปมีปัญหาอะไรแป๊บเดียวมาทำให้อย่างดีเลย แล้วที่สำคัญคือว่าเรื่องของโครงสร้างวัสดุดีใช้ของดีตอบโจทย์ อยู่แล้วมันมีความสุขบ้านสวย ขอแค่บ้านสวยนะอยู่แล้วมันเหมือนกับว่ากลับมาแล้วได้พักผ่อนฉะนั้นอยากแนะนำทุกท่านเลยอะว่าถ้ามีโอกาสนะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจที่ไหนอยากให้ดู ARRAY ก่อนเหมือนโบอะโบดูโบเลือกไปแบรนด์ดังก่อนก็จริงแต่สุดท้ายโบไม่จบ แบรนด์มันดังมัน mass คือเราอยากว่าได้วัสดุที่ดีเราเปรียบเทียบกันแล้วมันไม่เหมาะสมกับราคาที่ถูกอะค่ะ ARRAY เนี่ย ขยับราคาขึ้นมาหน่อยแต่ของที่ได้มันเกินราคานะก็อยากจะบอกต่อตรงนี้ด้วยค่ะ